แบงค์ ไปเฮ็ดคลิปไปลูกไปเฮ็ดคลิปดักกุ้งไป
เฮ้ย
ไป
ไปเฮ็ดจั่งใด
เขาถาเบิ้งอยู่น่ะ
ผมไปเบิ่งคลิปผู้ติดตามสามหมื่นกับสี่หมื่นบ่มีคนเบิ่ง เดี๋ยวบ่มีคนเบิ่งเลย
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็เบิ้งของเฮาดอก ไปไปซอยพอนะไป บ่มีคนยกนั่นให้น่ะ เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้
ยกไปบ่มีคนเบิ่งก็คือเก่าหั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเพิ่นก็เบิ่งให้เฮาดอกไปไป
นะ
แบงค์แบงค์ไอ้เคแบงค์แบงค์แบงค์ไอ้เค นั่นนะฮะ
อ๋อ
ออกมายังยัง นี่แหละ โอ้หลังนี่ถึกหลายตัว แก้วเลยครับหลังนี่โอ้ กุ้งตัวใหญ่ครับใส่กุ้งจอมเลยครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะแซ่แบง
สวัสดีครับ
เอาว่าหอยมือนี่
เอาหมดแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเด้อพี่นี่ที่พาพี่น้องมา ยามกุ้งครับ โอ้ยอยากนำธุรกิจใช่แบง มายามกุ้งไปเห็ดกุ้งจอมนะครับเนาะส่งให้ลูกค้า ไปครับไป
นี่
มื้อนี้
จับกุ้งมือเปล่า
นะ
นี่
โอ้มือเปล่าก็ได้ โอ้แน่นอนแต่ว่า กุ้งน้ำดินก็มีไหมครับ มื้อนี้ เมื่อคืนใส่ไว้นะครับเด้อใส่ไว้ประมาณตอนนี้ก็ มาเก็บกุ้งครับ ใส่หัวอาหารปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อหัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่ครับมาลุ้นกันว่าเฮาสิมันบ่มื้อนี้มามาเชฟแบง เชฟแบงยกหลังแรกครับ นี่เขาใส่ไปเป็นแปลนนี่ครับ เขาว่าแค่อู้ ได้อยู่ได้อยู่ต่อมาต่อมา ต้มใหญ่ นะที่มาหลังแรก ครับ กุ้งใส่งามๆเลยครับเนี่ย แต่ว่าถึงไรครับ ไหนครับหลังต่อไปครับพี่น้อง พี่มาทำอะไร มาช่วยยามกุ้งมาอะไรตอนนี้เขายามจะเสร็จอยู่แล้ว โอ้ย โอ้จะเสร็จแล้วเนี่ยหลังสุดท้ายแล้วเนี่ย ครับหลังหนึ่ง ถ้าไปใกล้กันเลยครับเนี่ย อืมสวยๆเลยครับต่อมาเชฟแบงค์ต่อมา นี่ธุรกิจเชฟแบงค์ครับ หอยเอาครับแต่ก่อนไม่เอานะครับ ลูกค้าสั่งหอยฟอร์มสองกิโลครับ ต่อมา บ่ได้บ่ถือหลายปานใดครับมื้อนี้ ไปเทมาให้พี่น้องมึง หลังนี้บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง ก็พอถืออยู่ครับนี่ กุ้งใสๆงามๆเลยครับ ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง จะแบ่งร้อยเอาเลยครับน้ำตื้นขีดตัวมันเลิกครับ ไปลุยปลา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับดักไว้อีกทีเลยครับ ยกมาใช่แบ่งเอา ลุยกันลุยวะ ขี้ตมเลยครับ ลองดู โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว กุ้งไหมเห็นป่ะพี่น้อง ตามมาตามมาแบ่ง เดี๋ยวมา <laughs> ไปครับหลังต่อไปครับ ไปกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่หลังหนึ่งต้นหนาใช่แบ่งน้ำมันตื้นได้ครับเนี่ย หอยไว้เลยเอานั่นแหละ ยังไม่พี่น้องมึงดู สวดปะ เออ กูนะพี่น้องเอ้ยเด่นตรงเด้งเห็นปะ นะ ฮะต่อมาต่อมา ล่างดินดอก ทำเลยครับมาเทมาเทแบง ครับนี่ ใส่สวยๆเลยครับมีหอยพร้อม แขวไปครับหลังต่อไปครับพี่น้อง หัวหันปลาดุกทำงานดีแล้วครับ ถ้าไปมือในป้าเนี่ยนะครับนี่นี่ดำๆที่นี่แบง อ่ะเห็นไหม หน้ามันตื้นเลยครับลุกให้พี่น้องมึงในแบง แบงแบงไอ้เคแบงแบงแบงไอ้เค นั่นนะฮะ เนี่ยยังว่าพี่น้องมึงเด้อ โอ้หลังนี้โอ้ ล่างล่างแบงล่าง ล่างอย่างนี้ดิ นะครับสวยๆเลยครับเนี่ย ไปครับเทมา งามอีกแล้วครับหลังนี่ เฮ็ดกุ้งจอมนะแบ่งเนาะใส่นี่พอดีเลยเนาะ หมวกกับบ่ใส่ เอามามาบ่งหมวกอะ
เอามาครับ
บ่ใส่
ร้อน
ดำๆนี่ ถ้าไปไกลกัน ไกลๆเลยพี่น้องเอ้ย ง่ายหามองเรื่อยๆครับ
โอ้ยกุ้งเยอะแยะเลยอ่ะ
ฮะ
กุ้งเต็มอ่ะ
โอ้ แก้ว ล่างมาล่างมามา สวดเลยครับได้ยินเสียงยกขึ้นนี่ สบายใจเลยวะถ้าดังสวดขึ้นมานี่เสียงกุ้งเต้นดงเด้งเด้งไหม แต่ว่าบ่แทกมันได้ครับแต่พอได้อยู่เอาตัวดักตัวดักพี่น้องมาเลย นี่สวยๆครับนี่ นะครับเทมา นี่ ปลากุ้ง ไม่มีน้ำเต้ากับเสือ โอ้ย ไปครับหลังต่อไปครับ นี่ ยามมาได้สักพักแล้วครับ หลายเติบแล้ว หน่อยมาช้า ยกเลยยกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกให้เด็กมันดู
อ่ะยกให้เด็กดูนี่อ่ะ
แค่จับกับมือก็ได้แล้วนี่โอ้โห
จับกับมือก็ได้เหรอโอ้โห อ่ะหนึ่งตัวครับอ่ะ ยกให้เด็กมันดูหน่อยดิ
โนโนโน
ไหน ลุงบอกจะยกให้เชฟแบงค์ดูนะครับ อ่ะ เชฟแบงค์มันได้เยอะนะแต่ละหลังอ่ะ
ไงแบงค์ ต้องลิ้นหน่อยต้องลิ้นหน่อย
โอ้โห
โอ้
บู โอ้
โห
แบงค์
ลุงโมนี่หว่า
ฮะ
ลุงโมนี่หว่า
เอ้ย
ดูผมยกขึ้นมากุ้งเพียว
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงจันจาเทก่อนนะครับ ไหนไหนยกโชว์ยกโชว์หน่อย อะไรเมื่อกี้เขาจะยกให้เด็กดูเหรอ
อ่าดียกให้ผู้ใหญ่ดู ลุง
ไอ้แบงค์มันมือหมานะ
ลุงดูลุง
โอ้ยนิน
อ่า
หลังนี้ไหม
อ่า
ขึ้นมาสบายใจเลย
ทั้งกุ้งทั้งหอยครบเซต
เออ แก้วแก้วเดี๋ยวเอาหอยออกกันเลยครับเด้อ คนน่ะ เทไหมโอ้โอ้แตกสดๆเลยเพื่อน แก้วครับซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับนี่หลังหนึ่ง ได้หอยพร้อมเชฟแบง ไป
ได้ลองดูลองดู
โอ้โหมือ มือไม่หมาน
เอาให้รอบนี้กิโลหนึ่ง
อ่าลุงอ่าอ่า
เออเอามาดูมาดูมาช่วยยกหน่อยแบกไม่ไหวหรอก
เอาหอยนะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ไหนลุง
โอ้ใสๆเลยครับนี่ เต้นกุ้งเต้นด้งเด้งเด้งครับพี่น้องไป
ยอมยอม
ต่อมาต่อมา เครื่องหอยครับ ไปครับเทมา กุ้งหอย โอ้ยแบงค์ได้ได้ส่งลูกค้าได้เลยหอยครับเนี่ย มาละโอ้กุ้งหอยปนกันออกมาลุนๆๆเลยครับ ก้อยบางเด้เนาะบีบบางเน่า ใส่นะครับหอมใส่นี่โอ้คักเลยไปครับหลังต่อไปครับ โอ้ หน้าคุณคุณไปหมุด อ่ะยกมา พี่น้อง อืมได้เยอะทุกหลังเลยแก้วอยู่แก้วอยู่ ฮะแบบนี้ ต่อมเทเลย ทั้งกุ้งทั้งหอยเลยมาเทมา ออกรูไหนนี่ไง กุ้งใส่กุ้งจอมงานเลยครับนี่เอาหอยพร้อมได้ครับเด้อ บางคนก็ตอนแรกบ่เอาได้ครับไป ว้าว่าติดหลายแถวเอาไปขายกันหน้าว่ะ <laughs> ก็เลยเก็บหอยให้เจ๊แบงทำธุรกิจครับ เต็มเลยแบงกำไหมกำไหม อยู่ขวามือ หลังนี่แหละ รับประกันสวดรถ ร้อยเอาเลยครับเตแบงตื่นๆเลยตัวร้อยเอา โอ้ ธุรกิจเพิ่น โอ้ยหลังนี่แม่พี่น้องเอ้ย พูดนะ ยกดาวมั้งแม่ง พูดนะมีแต่กุ้งเลยครับมาต่อมาลูก
หอยกัน
นี่เขาลายอยู่ครับนี่ แหว บหลายปันไหนครับแต่พอโอเคอยู่ ไหนครับหลังต่อไปครับ นั่นแหละนั่นแหละ ทางนี้แหละมันจะหมานอ่ะ น้ำก็เลิกเลยครับเอ้ยนะไอ้ขี้ต้มก็เลิกเลิก พี่น้องเนี่ยโอ้หนาวพวกคุณใช่ปะ ปื้อ แข้งแข้งเออหูหู ตอมเลยตอมเลย เติมหนึ่งครับไปกำมาใช่ไหม อ่ะกำอีกถ้าได้แบบนี้สามกำครับ ไปยกยกยกจะออกได้ลูกเด้อ นั่นแหละกุ้งเนี่ยเออ ยกวะยกวะ หลังเนี้ยเพราะว่ายังไงก็เต็ม โอ้นะ โอ้ย หันหน้าดูแม่ง สวดเลยครับยกขึ้นมา ต้มตุ้มตุ้มดักเลยตุ้มดักเลย
ตุ่มบ่ได้ขาด
ได้กำหนึ่งอยู่ครับนี่มากลับมา กำมาอีกครับ ได้สองกำครับหลังนี่ ครับนี่ รุ่นกัน น้ำมันตื่นเนี่ยครับแต่ว่าเชฟแบงอยากลอย มันยางยากครับ ครับว่าเชฟแบง
อืมนี่จะหอย
หอยเหรอ
ครับ
ใช่ครับพี่น้อง นี่
เอาลุงยกให้หน่อย
นี่ไงนี่นี่อยู่นี่แบง เนี่ย
แต่ลุงยกก็อันนึงเป็นกิโลอ่ะลุงไม่อยากจะยก
<laughs> ลุงนินจามาทีหลังครับเชฟแบงค์จะเสร็จอยู่แล้ว
ก็เลยหน้าที่หลักเปลี่ยนเหยื่อ
อืมยังนี่ไหมต้อมเลยแบงค์ต้อมเลย ต้อมเลยต้อมเลย
หอยอ่ะแล้วหอยอ่ะ
เออต้อมเลยต้อมเลย เออ หมูมันจะขาด หลังสุดท้ายหมานแล้วครับ ฮะเอาวะ ลุง กุ้งรับนะ หอยทั้งกุ้งเลยครับ อ่าครับอ่าฝากคลิปนะคลิปแบง ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยนะครับ
นี่นะครับผลงานวันนี้พี่น้องเอ้ย ในกุ้งจักโลเนี่ยแหละครับ นี่บ่หอย นี่จากสิบโลเลยครับบ่หอยโอ้ถือคาคิงแน่ โอเคครับคลิปนี้ฝาก มีด้วยครับเด้อดักกุ้งหัวอาหารปลาดุกครับนี่ นี่ บ่หน่อยได้อครับเด้อไฟให้เบิ่ง มา หลายอยู่ประมาณโลกว่าแหละครับเกือบสองโลพุ่นละ